ใครยังไม่ใครบอกว่าไม่มีรับอีกกูส่ง
อ้าว กูเป็นหัวเนี่ย เฮ้ยบอกให้มันเปลี่ยนชุดดิสัส เรารับเปล่ารับตัวเปล่า
น้ำตัวเปล่าครับไอสัตว์แต่ของข้างในบึ้ม ไม่มีรับ
<laughs> มึงอย่ามาอ้าง กูรวยกูรวยคือประมาณกูรวยตอนนี้
ขนาด แล้วใครแอดมาวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยไหนมันคนใส่ผมมา
เอ้ยบังอาจใส่ผมเหรอ เดี๋ยวกูเตะห้องแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปัญหาใหญ่เราเรื่องหนึ่งเว้ยเราจะแยกแยะกันยังไงวะ
เออวะ แล้วกูจะชนถูกคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เออนี่แหละโอ้เจ๊งเจ๊งจำจำ
โอ้โห
โอเคจำ
เหมือนกันเป๊ะไอสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูใส่ผ้าพันคอดีกว่ามัน
เออเดี๋ยวกู
คนละสีไปไอสัตว์ผ้าพันคออ่ะ
เออ
ใส่ว่าคอยแยกแยะสีโอเค
เอ้ยกูใส่สีแดงกูใส่สี
เอาสีอะไร
กู
แดง
ใส่สีรุ้งกูใส่สีรุ้ง
ใส่สีแดง แล้วใครมันใส่
ใส่สีน้ำเงินนะ
กูใส่สีรุ้ง
ใครใส่สีแดงมึง
ใส่สีน้ำเงินนะ
เออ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 
แต่ไอ้เหี้ยนั้นไม่ใส่ตาม
แล้วใส่ตาม
คอยดู
ใส่ตามกันหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยใส่ผมมาแล้วเว้ยโอเคผมมา
ของเริ่มแตกต่างเลยเด็กใหม่มาเอ้ย
เฮ้ย รับรับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งใส่ผมมา
โอ้ยแต่ละคน เฮ้ยเดี๋ยวมึงจำสีของใครกันได้บ้างอะ
ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ยเหี้ยสีม่วงไอ้เหี้ยนี่สีขาวไอ้สัตว์
โอเคกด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 
เออกดละ
แดงกับสายลุ้ง
แดงใส่ลุงแล้วก็ฟ้าใช่ไหมของเรา
ขาว
โอเค อย่าลงนะ เอาไอ้นี่ก่อนเว้ยเอาเด็กใหม่ก่อนเว้ย
ใครเชอรี่เหรอ
ใครวะ
ธรรมดาเลย
เออชาลี่
ไอ้เหี้ย
มันมี Roblox
โอ้โหวิญญาณมีตัวเดียวไอ้สัตว์กูว่าอยู่
โอ้ เอ้ยแม่งกูละงงว่ะ งงกับสีผ้าพันคอพวกมึงเหลือเกิน
<laughs> สีว่าคอกูจำสุดเว้ย อ้าวใครให้เกียรติกูขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยทำไม
กูไปเลย กูไปแล้วเอาเกียรติ
มา
ไอ้แน่นี่แน่
เออไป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 ไล่ไล่ไล่
นี่แน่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 
ไล่ครับ โอเค โอเคช่วงว่า
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยครับ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยแต่เอาข้างหน้าดีกว่าวะ
<laughs> มึงแต่งตัวแตกต่างเพื่อนเหรอ
นี่แน่ นี่แน่
มึงแต่งตัว
นี่แน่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 
แตกต่างเพื่อนเหรอ เกย์เออเออ
นี่แน่เอ้ยทำไมกูชนไม่ปิววะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนรู้สึกแม่จะมาวะ
ไอ้แน่ โอ้ยตายยากตายเย็นจริงๆเลยพวกมึง
เหยียบหัวแม่ง
อ่า อ่าอ่ากูไปอันดับหนึ่งละกูไม่รู้เรื่องละ ไอ้สัตว์
เงา
เก็บหมด
เป็นไรตายอ่ะเป็นลมตายเหรอ
กูโดนใครก็ไม่รู้ชนเอา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ผ้ามันคอสีฟ้าชน
ใครวะ
พันคอสีฟ้าเหรอไอ้น็อต เฮ้ยแม่งเหลือกูคนเดียวอะไรวะเนี่ย โอ้ เอาเหลือสองคนไอ้สัตว์
ว่าบางที เหลือไอ้ฮัก
เอ้ยเอ้ย
เหลือ
กับมึง
ไอ้เหี้ยกูเกือบตายไอ้สัตว์เอ้ยเกรดไม่เต็ม
ไอ้ฮักกับมึง
โอ้อะไรวะ
เหลือฮักเหลือฮัก
เหลือฮักกับกูใช่ไหมได้เอาไอ้เหี้ยกูรอด
โอ้
โอ้เพียจิตจังเฮ้ยเรามายินดีต้อนรับกับเด็กใหม่เลย
โอ้แม่งเข้าของแล้ว
เสียค่ามันคอแล้วนึง
เฮ้ย มันใส่ปีกว่ะอะไรวะ
เฮ้ยของกูต้องสีชมพู
เฮ้ยหรือว่าจะใส่ผมดีวะเนี่ย
ไม่เว้ย2 2 3 4มันยังใส่ของน่ารักกว่ามึงอยู่ซื้ออะไรผ้าคลุมมาเสียดายเงินปะ มึ <laughs> งซื้อผ้าคลุมมาเสียดายปะ
ไอ้ผ้าคลุม100 point อะนะ
กูใส่ผ้าคลุม100 พอยต์ไหน
เอ้ยกูเคยเอาตัวไก่ไปสมัครแล้วไปแลกมาเหี้ยแม่งโคตรทุเรศเลยอะ
ทำไมมึงไม่บอกกูวะไอ้เหี้ยกูก็โง่ไปซื้อมาไอ้สัตว์
คนน่าสงสารไปเลย
เอ้ย ตอนแรกกูไม่รู้ว่ามันคืออะไร <laughs> กูอยากรู้อ่ะกูซื้อมาปุ๊บเอ้าคือเหี้ยคุณสมบัติบวกหนึ่ง แล้วขนาดแม่ง
บวกหนึ่งทุกอย่าง
แล้วขนาดแม่ง
แล้วปัญหาคือขนาดเล็ก
โอ้โหโคตรเล็กอ่ะ
คือตอนแรกที่ซื้อกันมาน่ะคิดว่ามันจะใหญ่นะใหญ่แบบปิดหลังหมดอะ
เออ
กูร้องไห้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์นี้ยังไม่ถึง ไอ้แค่นี้ยังไม่ถึงกลางหลังเลยอ่ะ
<laughs> เอาเหี้ยเราไม่ใส่มาจริง เฮ้ยเดี๋ยวใครสีอะไรแนะนำตัวก่อน
กูสีแดงกูสีแดงสีแดงกับผ้าพันคอโง่ๆอันหนึ่งอ่ะไอ้ยสีแดงกับไอ้ที่คลุมหลังโง่ๆอันหนึ่งอ่ะ
กูชมพู
อ่าโอเคกูสายลุงเหมือนเดิม
ปล่อยไก่ไปแล้วไอ้เหี้ยโป๊ะโดน
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเก็ตที่หน้ากูเลยไอ้สัตว์
กูเกตไปแล้วกูเกตไปแล้ว2 2 3 4 อยู่ไหน 2 2 3 4 2 2
ตึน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 นี่ไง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 นี่
ดึงดึงดึง
โอ้ย
แน่นี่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 แน่
ดึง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  ดึงดึง ดึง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 
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
นี้เนี่ยนี้เนี่ย
อุ้ยตายอุ้ยตายแล้ว
เอ้า มึงกลับมาชนกูทำไม
กูเอาคืน เฮ้ยเดี๋ยวใครนำหน้าวะ
เดี๋ยวกูดูให้ไอ้ฮัก
โอเคปะเหลือสามคนอีกอะ
เอากับกูเนี่ย
เหลือสามคนเว้ย
ไอ้ฮักความคอสีน้ำเงิน
นี่แน่ตายไอ้ฮักตาย
ตาย
กูตายตาม
ตาย ตายตายต่อหน้ากูเลยอ่ะ
หล่อไอ้เหี้ยดูผ้ามันคอดิไอ้ดูข้างหลังไง